ที่ CPO X มาดามมิว กับเสื้อเป็นสีขาวครับ เป็นสีขาวตอนนี้ครับ สนาม2ก็ออนไลน์ฮะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ครับหายไป มีเสียงนกหวีดจังหวะนี้ครับเดี๋ยวกรรมการวิ่งมาชี้จุดนะครับนี่ฮะตรงนี้ฮะ กรรมการบอกให้เล่นตรงนี้ฮะ มาที่ แล้ว มีกระชอกมีกระชอก เนี่ยสนาม2ครับมาเรียบร้อยครับในช่องทาง YouTube ครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้ฮะ เพื่อเราที่จะไม่ติดขัดครับต้องบอกอย่างนั้น ต่อกันไป
ออกกลางไปครับเป็นบอลทุ่มของ หนุ่มบ้านดอนครับ หนุ่มบ้านดอนครับในชุดสีน้ำเงินครับครับ CPO ครับ X มาดามมิวครับในชุด สี ขาวครับ ข้ามมาครับเป็นบอลของ CPO เป็นฟาวล์ครับ เป็น ฟรีคิกของ CPO ครับ
เรียบร้อยนะเอาละครับเรียบร้อยมาตรงนี้ ทั้งสนาม1และสนาม2ครับตอนนี้ครับออนไลน์ไปพร้อมๆกันครับ เราแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสนาม2นะฮะเสียงบรรยายเราไปที่สนาม1นะฮะครับสนามนะครับส่วนสนาม2นี่เรามีผู้บรรยายในออนไลน์ให้นะฮะ
ยิงเข้ามา ยิงลูกนี้ยังไม่เข้าเท้าเท่าไหร่ครับ ออกหลังไหมครับเป็นบอลจากหน้าประตูของหนุ่มบ้านดอนครับ
เป็นบอลจากหน้าประตูของ ภูมิทักษ์แบตเตอรี่ ยกยาวยาวมาครับ ทิ้งไว้แล้ว จังหวะ
ออกหลังไปครับเป็นบอลจากหน้าประตูของ
นี้ ระวังระวัง
CBRX มาดามมิวครับ
เป็นบอลของภูมิทักษ์ แตะบอลยาวไปในวันนี้ โดนผู้เล่นของ459ดักเอ้าภูมิทักษ์ดักได้459ปั๊มปั๊มปั๊มเชื่อมมายังเก็บได้ครับเอาละสิครับตอนนี้ แยวไปเคาะคือหลังกลับแล้วแม่จะเก็บนิดนึงจังหวะนี้ยังเป็นบอลของ459ติดผู้เล่นของภูมิทักษ์ ภูมิทักษ์ขยันครับแม่ช่วยกันเซฟกันไม่ได้แล้วมีตัวเข้าด้านหลังกรรมการเป่าฟาว เป็นการเข้าด้านหลังครับจังหวะนี้กรรมการเรียกไปแล้วครับ ภูมิทักษ์ยกมาจังหวะนี้แล้ว บอลจังหวะนี้ยังไม่มีอะไรนะ บอลจากหน้าเอาเปิดไม่ดีแต่
เอาหลังไปครับ
ยังมาได้ครับเอาแล้วครับเข้าทางเพื่อน ไหลไป ยกยาวยาวมาแล้ว ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ เป็นบอลของภูมิทักษ์แบตเตอรี่ครับจังหวะนี้ครับ ส่งมาครับส่งไม่ดี เข้าทางยังได้อยู่ เป็นนัดแรกของภูมิทักษ์แบตเตอรี่นะฮะแต่เป็นนัดที่2ของ BPSK 459 นะฮะ459นี่ นัดแรกเสมอมานะฉะนั้นนี่ นัดนี้ต้องมีคะแนนให้ได้นะครับ ฉะนั้นนี่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะฮะ คู่ต่อไปครับทั้งสองสนามนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ สนามที่1นะจะเป็นปู่ม่วงวอริเออร์พบกับพี่ไมค์กอล์ฟเอ็กวีรลักษณ์การโยธานะครับในคู่ต่อไปสนาม1นะฮะเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ส่วนสนามที่2ก็จะเป็น DONPAWA FCD ครับพบกับไทยสื่อสารนะฮะในคู่ต่อไปฮะเตรียมความพร้อมไปเลยนะครับทั้งสองสนามครับ โอ้ กองเชียร์ข้างสนามเตรียมเฮลั่นแล้วแต่บอลมันไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหตอนนี้ ยังมาได้การแข่งขัน DONPAWA_OPEN CUP แน่ครั้งที่2นี้ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะฮะจะเป็นสโมสรมาดำเกินเอ็กน้องมาลิกนะฮะ ลุ่งโลดน้ำแข็งนะทีมงานเครื่องเสียงอนุวัฒน์ซาว สกุลลาฟาร์ม ก๋วยเตี๋ยวป้าเพียร โรงเรียนดอนผวา ร้านสมเกียรติการช่าง
เป็น 1-0 ครับ
โหน่งนนสูง
CPO X มาดามมิวขึ้นนำครับ
ตลอ ทิติรัตน์นนสูง จงมั่งมี ร้านบ้านเราและน้องนะครับรถเกี่ยวซิ่งครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยฮะที่สนับสนุนเรา โอ้ย อ่านผู้สนับสนุนจบพอดีเลยครับ1ประตูแรกมาแล้วครับเป็นภูมิทักษ์แบตเตอรี่ เอาละสิครับแบบนี้ครับ
โอ้น่าเสียดายครับข้ามคานไปครับ
ภูมิทักษ์แบตเตอรี่ครับยิงขึ้นทำ BSDK 459ไปแล้วครับ 1-0 ครับแหมแต่นัดนี้นี่ สกอร์จบแบบนี้ต้องลุ้นหนักเลยครับในคู่ต่อไปครับ นัดแรกเก็บคะแนนได้1คะแนนเท่านั้นนะฉะนั้นนี่นัดนี้ ต้องชั้นแรกนี่ตอนนี้ถ้ามีผลแบบนี้ชั้นแรกนี่นั่ง สมองนั่งยิ้มก่อนแล้วตอนนี้เอาแล้ว จังหวะนี้กรรมการบอกเล่นต่อไป เป็นการเบียดและเล่นที่บอล มาแล้ว ยิงโอ้แล้วบอล มาใหม่ครับ ยกมาติดเล่นของ459ไม่ทันครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลของผู้พิทักษ์แบตเตอรี่ฮะ ทุ่มมา ทิ้งไว้แล้วแม่ ไม่ได้เหมือนกันครับ ทุ่ม ระวังครับโอ้ มีสกิดด้านหลังครับจังหวะนี้กรรมการเป่าฟาวล์เล่นเร็วไปแล้วครับเล่นเร็วไปแล้วโดนแย่ไว้ครับ ยังคงเป็นบอลของ459 โทษ โมงเพชร ระวังครับระวังแล้วเรียบร้อยไปเอาแล้วสิครับโอ้1-1ครับโอ้โหตามตีเสมอได้เร็วเลยครับตรงนี้ โอ้บอลเหมือนไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ครับแม่สกัดกันไม่ขาดครับผู้เล่นของภูมิทักษ์แบตเตอรี่ แม่ต้องบอกว่าสกัดกันไม่ขาดครับ กลายเป็นลูกตีเสมอของ BPSK 459 ตัดสินใจเลยครับ เอาแล้วครับมาเริ่มเกมกันใหม่ครับแบบนี้ครับ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ แล้วฟาว กรรมการเป่าฟาวครับเป็นบอลของภูมิทักษ์แบตเตอรี่ครับกรรมการมองให้ปล่อยได้เปรียบไปก่อนนะครับแม่พอไม่ได้เปรียบที่กรรมการ เป่าย้อนกลับมาให้ฮะจะบอกว่าอย่างนั้นแล้วครับ กลายเป็นฟรีคิกของภูมิทักษ์แบตเตอรี่ แล้ว ใส่ไม่พอจังหวะนี้ครับ บอลจากหน้าประตูของ459ครับ ส่วนเอาสนาม2ก็มีสกอร์แล้วครับแหมหันไปแป๊บเดียวครับตอนนี้ สนาม2นี่มีสกอร์มีสกอร์ครับแหม เป็นไปได้ครับสนาม2ก็มีสกอร์มาแล้ว เป็น CPO นะ CPO ที่ออกนำหมู่บ้านดอนครับตอนนี้ เอาละสิครับ สนุกครับ มาใหม่ครับ459ยิงจังหวะนี้แล้ว โอ้โห เป็นไปได้จากไหนครับลูกนี้ครับโอ้ลูกไฟมาครับ2-1ครับเอาแล้วครับ 1,000 บาทเลยครับโอ้นี่ครับ แม่สองลูกไปแล้วครับ 1,000 ไปแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ อัดฉีดมาเน้นๆแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้แรงอัดฉีดมาแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้เอาแล้วสิครับ โอ้เอาครับเอาแล้ว นี่ฮะ BPSK ครับแบบผู้จัดการทีมอยากเสียตังค่าจัดไปแล้ว 1,000
ไปแล้วครับจังหวะนี้เดียว
เอาสิครับ ภูมิทักษ์แบตเตอรี่ แล้วยังไงโอ้โห เกือบตามตีเสมอทันควันครับ เกือบตามตีเสมอทันควันเหมือนกันครับเอาแล้วสิครับแบบนี้ฮะ โอ้โห ตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงครับตอนนี้
เก็บ
โอ้โหตอนนี้ มันกันทั้งสองสนามแล้วตอนนี้ โอ้สกอร์แบบนี้เอาแล้วสิครับภูมิทัศน์ แบตเตอรี่ภูมิทัศน์แบตเตอรี่ ไปแล้วกรรมการให้เป็นบอลของภูมิทัศน์แบตเตอรี่ครับ กลายเป็นบอลทุ่มของภูมิทัศน์แบตเตอรี่ มาแล้วครับตอนนี้ ยกมาแหม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับแหม่หลุด เปิดบอลยาวๆมาแล้วแหม่ปล่อยบอลออก หลังไปเลยครับ บอลบอยครับแหม่ บอลบอยตอนนี้ถอดเสื้อสู้แล้วครับข้างหลังครับ <laughs> ถอดเสื้อสู้แล้วครับบอลบอย <laughs> เอาละครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับทั้งสองสนามครับ สนามที่หนึ่งครับปู่ม่วงวอริเออร์กับพี่ไมค์กอล์ฟเอ็กวีรลักษณ์การโยธา สนามที่สองครับ DONPAWA FCB กับไทยสืบสานครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับทั้งสองสนามครับ ทั้งสองสนามเตรียมความพร้อมเลยนะครับปู่ม่วงวอริเออร์พบกับ พี่ไมค์กอล์ฟเอ็กวีรลักษณ์การโยธาสนามที่สองเป็นDONPAWA FCB กับไทยสืบสานครับเตรียมความพร้อมของท่านเลยนะครับทั้งสองสนามครับ หลอกสวยอะไรแบบนี้ เอาละครับตอนนี้ครับภูมิทัศน์แบตเตอรี่ทำอะไรก็รีบทำเลยฮะ ถ้าสกอร์จบแบบนี้4-5-9นี่หวานเจี๊ยบเลย อะไรผู้จัดการที่บอกว่าเงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง อุ้ย มาใหม่โอ้ย เสียงดังสนั่นเลยครับจังหวะนี้กรรมการควักใบเหลืองครับ เป็นใบเหลืองของ459ครับจังหวะนี้ครับเป็นฟรีคิกของ ภูมิทัศน์แบตเตอรี่ฮะเอาละสิครับเปลี่ยนตัวลงมายิงเลยหรือเปล่าครับ นี่ฮะมองแล้วครับส่งสัญญาณส่งซิก จะเล่นยังไง ยิงแล้วโอ้โห ชนคานสกัดแล้วจะโดนโต้กลับครับแล้วจะโดนโต้กลับครับจังหวะนี้แล้วจะแม่ยังเอาตัวรอดไม่ได้ครับ โอ้โห ชนคานแบบกันได้แบบ ไม่เหลี่ยมบนไม่เหลี่ยมล่างอะเต็มเต็ม โอ้ แม่นเกินนะ ยก แม่ มาครับ มาใหม่ ภูมิทักษ์เหมือนจะได้แต่ก็ยังไม่ได้ครับ โอ้ลม เฮ้ยแม่ โอ้โหเอาสิครับตอนนี้ครับ ทีมงานของภูมิทักษ์นั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้ ออกนำอยู่ดีๆครับตกเป็นฝ่ายตามหลังในช่วงท้ายแบบนี้ แถวสองแหมไม่ดี แทงเข้าไปเบิ้ลแล้วโดนจิ้มจังหวะนี้ฟาว แหมของบอลได้ดีจังหวะนี้เอาแล้วครับเป็นฟรีคิกของภูมิทักษ์แบตเตอรี่ครับ จะเล่นยังไงครับจังหวะแบบนี้นะครับแหมน่าจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วเราบอกว่าอย่างนั้นนะช่วงท้ายๆถ้าได้ในช่วงนี้นี่ก็มันแหละครับกับช่วงที่เหลือครับ เอาสิครับภูมิทักษ์แบตเตอรี่คุยกันอะไรกันแล้วจะเล่นแบบไหนฮะ จะเล่นแบบไหนครับ โอ้โหกำแพงสี่เลยครับ ดูมีลูกสูตรไหมแถวโอ้ย ทางขานครับลูกนี้ครับ หลอกสนิทแล้วครับ แต่จบไม่ได้เองครับสำหรับภูมิทักษ์แบตเตอรี่ บอลยาวๆของ459ปล่อยบอลออกแม่ปล่อยไปเข้ามือแล้วไม่ออกหลังด้วยครับแล้ว กว้างเร็วออกมา จับบอลไม่ดียังตามมาเล่นได้ครับยกมาด้านในทิ้งไว้โดนผู้เล่นของ459จบมา459 459เล่นกับเวลาแล้วแทงมาจังหวะนี้ ไม่ได้ครับกลายเป็นบอลของภูมิทักษ์แบตเตอรี่ภูมิทักษ์แบตเตอรี่ไม่รอช้าพุ่งไกลๆเบียดมาจังหวะนี้แล้ว ฟาว จังหวะนี้กรรมการมองเป็นกระแทกครับกรรมการหยุดเวลาให้ครับหยุดเวลาให้ กรรมการหยุดเวลาให้อยู่แล้วจังหวะนี้ครับ คู่ต่อไปเชิญเลยครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับในคู่ต่อไปครับ สนามหนึ่งครับปู่ม่วงวอลเลอร์ครับกับพิมานกอล์ฟเอ็กวีรลักษณ์การโยธาครับสนาม2 DONPAWA FCB กับไทยสื่อสารครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมของท่านที่ข้างสนามได้เลยนะครับทั้งสองสนามครับ แล้วครับตอนนี้ BPSK 459โยกไป บอกเขาครับโอ้ย แหมจะได้ลูกนี้มานี่จบแบบเป็นไกลครับภูมิทักษ์ไม่สนโอ้โหออกมาเร็ว และเป็นการปั๊มที่บอลครับออกมาบอกเล่นที่บอล เป็นบอลของภูมิทักษ์ ภูมิทักษ์ ภูมิทักษ์แบตเตอรี่ ภูมิทักษ์แบตเตอรี่โดนเข้าด้านหลังแล้ว กรรมการเป่าเป็นฟาวล์ มีกระทบกับโบยครับจังหวะนี้ เล่นยังไงครับภูมิทักษ์แบตเตอรี่ แทงมาด้านพลิกด้านในแล้วแหวกแหวกแล้ว โดยไม่ได้ครับ สกัดไม่ได้แล้วยังไม่พ้นอันตราย มาเข้าทางภูมิทักษ์ แล้วแม่ ฟาว เล่นเร็วเล่นเร็วโอ้ยจังหวะดีครับแม่ ใจเย็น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 ครับใจเย็นเป่าแล้วครับเป่าแล้วใจเย็นครับใจเย็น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  ใจเย็นครับใจเย็นกรรมการจ้องอยู่แล้วครับมีออนไลน์ครับแต่กล้องเราซูมเข้าไปแล้วด้วยครับตอนนี้ ใจเย็นครับใจเย็นครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ใบเหลืองครับแหมเป็นใบเหลืองของ459ครับ เอาแล้วครับ เกมมันตึงแล้วฮะอารมณ์ร่วมในเกมครับอารมณ์ร่วมในเกมไม่มีอะไรครับ อู้ มีเลือดอะไรครับต้องล้างปากก่อนครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเล่นไหมยังไงครับ เล่นต่อโอเคครับ โอ้ แล้ว ช้าไปไหมแล้วโอ้ยอย่างสวยครับลูกนี้ครับโอ้โห2-2ครับโอ้ปากโอ้โหต้องห้ามเลือดก่อนครับต้องห้ามเลือดก่อนครับ ต้องออกสนามก่อนครับต้องออกสนามก่อนครับ ต้องบอกว่าแลกด้วยเลือดเลยครับ 2-2ครับสกอร์กลับมาเท่ากันครับโอ้โหมันเหลือเกินคู่นี้ครับ ไม่มีใครยอมใครครับ โอ้โหครับ459นี่เหมือนจะได้ลูกที่3มาลองมาล่อก็ไม่ได้ครับพอไม่ได้ก็โดนตีเสมอเหมือนกันครับแม่ โอ้โหช่วงท้ายแล้วด้วยครับตอนนี้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ ส่วนสนาม2ผมหันไปตอนนี้ กรรมการเป่าไปแล้วสนาม2แล้วสนาม1ยัง
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เอาสิครับโอ้ต้องบอกว่านาทีบาปของแท้ครับโอ้โห
CPO มาดามมิวครับ เอาชนะหนุ่มบ้านดอนไปได้
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไป2-2ครับณสนามที่1ครับแม่
ต่อไปครับ
นัดสุดท้ายนี่ได้ลุ้นกันมัน